ใช่แล้วถูกต้องแล้ว เป็นหนุ่มสุรินทร์พัดถิ่น ถึงโคราชจากเมืองนักปราชญ์ใช่ไหมวะ
ใช่
หมดยังวะ
เมืองนักปราชญ์สร้างไง
มันกินบ่เหลือดอกเนาะ
คุยสร้างกันไง
ใหญ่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 ช้างใหญ่เท่าตึก สูงชัน
เออ
วันไม่เกรงใจใคร มาที่เขาใหญ่
อาจารย์เนี่ยไปทัวร์เลยปะ
ไปที่เขาใหญ่
มา มันต้องมาที่หนองสลายเนี่ยไม่ใช่มาที่เขาใหญ่มันเลย
เขาใหญ่ เขาใหญ่ สิ่งที่ใจ ฉันนั้นปรารถนา
มาทำกันมันวะ
อยากจะ
เริ่มเริ่มซิม
มา ที่
เริ่มซิม
เริ่ม เริ่มจิบ่แน่ใจแล้วเนี่ยบ่แน่ใจ
ฉันหลับตาเพราะฉันเริ่มจะเมา
เนี่ย
ฉันอยู่สุรินทร์
ไอ้
พัดถิ่นมาอยู่แดนไกล
ไอ้เริ่มเมาแล้วเริ่มคิดถึงบ้านเนาะ
จากมาไกลจากมาไกลจากมานาน
มาทำไมอาจารย์ปุ้ย
บ้านเอา ก็มาทำงานไงวู้
อ่า
แล้วคุณจะชวนไปโคราชใช่ป่ะ
ฉันจะชวนไปโคราชอำเภอหนองสาหร่าย
ไปไหนอะ ไปดูเขาใหญ
เฮ้ยหนองสาหร่ายมันเป็นอำเภอไหนวะหนองสาหร่ายเป็นตำบล
อำเภอหนองสาหร่ายตำบลนะ
ตำบล แต่ว่า
มันเป็นมันเป็นตำบลไหน
แต่ผมจะไปดูเขาใหญ่ ที่เขาใหญ่มีสัตว์มากมายอยากให้ไป ดูกันให้ทุนนา
มีสัตว์หลายอย่างสัตว์วางและสัตว์ปอง
เนี่ย อ้าวกูว่ากูกำลังจะส่งให้มึงไอ้เหี้ย
มีหลายสัตว์ สัตว์หนึ่งก็คือปุย
เออ
เฮ้ย
สัตว์สอง
บ่แม่นมันเปียกมันเปียกหนามูมาแล้วถึงคือสัตว์ใจคักแท้
ป๋อง รัก และก็วา ง มีหลายคนที่นี่เป็นสัตว์กันทั้งนั้น
อ้าวมันก็มีสัตว์ซ้ำหนีมา
เออ
สัตว์ข้างหลังก็บ่มีมันจะไหน
ไอ้วะ สัตว์ทั้งนั้น บอกสิกะไปเจอกันที่เขาใหญ
โอ้แบบนี้สิตีกันคนหนึ่ง
่
พอแล้วมั้งเว้ยเพลงนี้พอจบแล้วมันได้สไลด์โซ่แล้ว
มันจะเป็นกันนะ
วาง
ต่อไปก็
วางเสียนพระ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปเถอะ
วางเสียนพระเสียนพระเสียนพระวาง อยู่ไหนนะ
ซื้อพระปลอมขายพระเก๊คือตำนาน
เล่าขานให้ใครฟัง เออไปโดนตีโอ้ยเจ็บหัวชิบหาย ร้องภูมิฝ่ายวิ่งหน้าตั้งมาหาเพื่อนบอกเพื่อนเว้ยกูโดนสากกระเบือมึงช่วยเหลือกูไหมไอ้รัก รักบอกว่าเจ็บปืนที่อยู่ในตู้ เอาไปขู่พวกมันที่กัน
ว่าน้ำมาจากไหนน้ำมาจากสองคนนี่เองน้ำท่วมเลย
สอง เออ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  เออ นี่เพลงเดียวนะ
เอาต่อเลยเจ้า
อ่ะ
ให้น้ำมันให้น้ำมันยก